ครับคุณผู้ชมครับในช่วงของสรรหามาเล่าของเราในวันนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์นะครับที่ทรงคุณค่าโดยเฉพาะในช่วงนี้ใครที่อยากจะมีของฝากเพื่อนำไปไหว้ผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เหมาะสมและสมควรอย่างมากเลยนะครับวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับหัตถกรรมหินอ่อนภูชยานะครับไปพูดคุยกับทางด้านของเจ้าของหัตถกรรมหินอ่อนภูชยานะครับคุณณัฐยาอภิสิทธิ์เดชาชัยคุณณัฐยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชมเห็นนะฮะอยู่บริเวณด้านหน้าเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของภูชยาหินหัตถกรรมหินอ่อนอยากให้เล่าหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยที่หันมาทำนี้เรามีจุดเริ่มต้นอย่างไรครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยเราก็เปิดร้านนะคะขายของของขวัญของที่ระลึกทั่วๆไปอยู่
ค่ะ
ครับ
ที่กรุงเทพก็คืออยู่ประมาณห้างเซ็นทรัลเนาะหลายสาขาทีนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะหันตัวมาผลิตเองได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะ มาทำสินค้าสักอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
ว่าจะเป็นอะไรดีเราก็จาก ชิ้นใหญ่ๆที่เราเคยทำเป็นงานจัดสวนนะคะ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบก็มาคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะทำชิ้นเล็กๆเพื่อเป็นของขวัญของที่ระลึก
อืม
ก็มาคิดว่าแล้วเราจะทำอะไรเนาะที่เดิมเนี่ยเราทำงานประเภท
ค่ะ
เป็นงานปูนงานหินที่จัดสวนนะคะแล้วเราก็จะเพิ่มมูลค่ายังไงให้เพิ่มมากขึ้นก็เลยคิดว่าวัสดุอะไรที่เอามาใช้ที่สามารถที่จะให้เพิ่มมูลค่าได้แล้วก็เป็นของขวัญของที่ระลึกได้แล้วก็มาเริ่ม
อืม ครับ ครับผม
ไปที่พระพุทธชินราชนะ
อา
ค่ะ
คะก็ไปนั่งมองท่านสัก5 นาที10 นาที
ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าเราน่าจะไปทำเป็นของขวัญของที่ระลึกที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลก
ค่ะ
ดีกว่า
อ
ครับ
ก็เลย
ืม
ชิ้นแรกที่เราทำก็จะเป็นตัวนี้ก็อาจจะเป็น
ครับ
ค่ะ
พระพุทธชินราชนะคะแล้วก็ทำมาจากหินอ่อนนะคะตัวนี้นะคะ
อืม
อ
อาครับผม
ค่ะ
ืม
แต่ตัวที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นอีก part หนึ่งละ
ครับผม
นะคะ ถ้าเกิดเป็นเริ่มแรกเนี่ยเราทำจากหินอ่อนซึ่งเอาหินอ่อนมาบดเป็นผงละเอียดหินอ่อนนี่คือเหลือจากเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นงาน DIY เนาะแล้วก็
ครับ
มาขึ้นรูปใหม่แล้วก็ติดด้วยทองคำเปลวเพื่อที่จะให้ดูเด่นขึ้นดูสวยขึ้นนะคะ
อืม ครับ ก็คืออย่างที่เล่ามาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเรามีวัตถุดิบตั้งต้นก็คือเป็นหินอ่อนที่เราทำอยู่ก่อนหน้านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเราอยากจะเอามาเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
ก็คิดถึงเอ๊ะจังหวัดพิษณุโลกถ้าเกิดเราทำเป็นของฝากจะเอาอะไรที่แบบเขาเห็นแล้วเออเนี่ยมาจากจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือพระพุทธชินราชที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์สำคัญเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
หลังจากที่เริ่มทำแล้วเนี่ยฮะตอนนั้นน่ะคนเริ่มรู้จักอย่างไรกันบ้างกระแสตอบรับเป็นอย่างไร
ตอนนั้นเนี่ยเราก็วิ่งทั่วประเทศเลย
อืม
ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะหา dealer มา มาขายว่าอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บพอปี
ครับ
2555
ครับ
เราก็คิดว่าสินค้าเราน่าจะ ไปหาหน่วยงานราชการสักหน่วยงานหนึ่งเพื่อที่จะดันสินค้าเราให้คนรู้จักมาก
อืม
ค่ะ
ขึ้นพี่เจี๊ยบก็เข้า โอท็อป
ค่ะ
ก็คือเข้าโอท็อปของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ ครับ
นะคะก็จากโอท็อปก็มาในส่วนของการตลาดของพาณิชย์ด้วยของทุกหน่วยงานก็ตามมาก็เมื่อว่าจะเป็นส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ระยะเวลาที่ทำจากปี 2555 ก็ถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้รางวัลการันตีที่เราได้รับนะคะก็ถ้าเป็น OTOP ก็จะเป็นในส่วนของ4ดาว
อา 4
อ
นะคะ
ดาวครับ
แล้วก็พรีเมียม
ืม
OTOP พรีเมียมแล้วก็ปีนี้น่าคาดว่าน่าจะได้5ดาวเนื่องจากว่าเป็น
อา ครับ
อืม
สินค้าส่งออกด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะ
เป็นสินค้าส่งออกด้วยแสดงว่าตอนนี้เราส่งออกไปยังประเทศไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็จะมีนอร์เวย์มีญี่ปุ่นกับนอร์เวย์ค่ะ
อืม
เขารู้จักสินค้าเราได้ยังไงอะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะ รู้จักจากที่งาน exhibition ที่เราไปออก
อืม
ค่ะ
ด้วยแล้วก็
ครับ
จากเพจด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนที่ติดตามเรามาโดยตลอดด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้แล้วเนี่ยอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับว่าจากตอนแรกที่เราเริ่มต้นด้วยตนเองแล้วพอมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมเนี่ยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกก้าวกระโดดในวงการธุรกิจอย่างไรกันบ้างเมื่อมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมอะครับ
พอมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมนะคะ อันดับแรกเลยอันดับแรกที่พาพี่เจี๊ยบพุ่งทะย
ค่ะ
อืมๆ
านนอกจากโอท็อปแล้วนะคะ
ค่ะ อ่า
ครับ
ที่แบบทะยานโดยที่แบบไอ้นี่เลยก็คือ ส่งเสริมอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกเลย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะภาคที่2เนี่ยค่ะ
ครับๆ
ก็เราให้เราเริ่มรู้จักคำว่านวัตกรรม
อืม
เพิ่มมากขึ้นทีนี้เราก็ คิดว่าเราน่าจะมีนวัตกรรมอะไรของใช้ของที่ระลึกมันสามารถที่จะทำนวัตกรรมได้ไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เขาก็ให้เราไปศึกษาเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับคำว่านวัตกรรมทีนี้ก็เลยจะเป็นชิ้นนี้ค่ะก็เราก็ใส่
ครับ
เป็นหินอ่อนนะคะ
ค่ะ
รวมกับอัญมณี
อืม
ใส่เข้าไปด้วยแล้วเราก็ใช้นวัตกรรมคือเราใช้ในส่วนของ วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการ
ครับ
ค่ะ
ที่จะโชว์อัญมณีแล้วก็โชว์หินอ่อน
อื
อืม
เข้าไปก็คือ
ม
เนี่ยค่ะเราก็จะใส่อัญมณีก็อย่างพระพุทธชินราชที่ใส่
ครับ
ค่ะ
ทับทิมองค์นี้ก็ถ้าคนบูชาแล้วก็จะนำมาซึ่งความร่ำรวยตามความ
ค่ะ
อืม
เชื่อของอัญมณีค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีศาสตร์ในเรื่องของหินอัญมณี
อื ม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่แต่ละแบบมันจะส่งพลังเนาะที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้แหละเราก็นำคือเทคโนโลยีความรู้จากด้านของอุตสาหกรรมที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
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 เขามาส่งเสริมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นำมาใส่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
หลังจากทำแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้
ค่ะ ชิ้นนี้เราได้รางวัล2รางวัลด้วยกันนะคะก็คือรางวัลชนะเลิศนะคะนวัตกรรมประเภทของใช้
ครับ
ค่ะ
ภาคเหนือตอนล่างปีพ.
อืม
ศ.
2561 นะคะ
ครับ
แล้วก็รางวัลที่ 3ภาคเหนือในปีเดียวกันค่ะ
อื
ครับผมโอ้โฮนี่ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ม ใช่ ค่ะ
มีรางวัลการันตีคนรู้จักมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเรามีการพัฒนาต่อยอดอะไรยังไงอีกบ้างครับในแผนของเราอะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนะคะเราก็ ทำในส่วนของเหล็กน้ำพีซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศด้วยก็อย่างที่เห็นองค์
อืม
ค่ะ
กลางที่หมุนอยู่อะค่ะ
ครับผม
ก็เริ่มเปลี่ยนวัสดุให้มากขึ้นแล้วก็มาทำในส่วนของเป็นเขาเรียกว่าอะไรเครื่องประดับด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสมัยนี้น้องๆเด็กๆจะ นิยมโดยปกติแล้วหล่อเราจะหล่อด้านในถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ดีเป็นื
อ ม
ไข่ก็ดีหรือว่าเป็นยันเราก็ทำเป็นยันพระพิฆเนศก็ดีหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยันตามดวงก็ดี
ครับ
เราก็เริ่มมาจับใส่ในส่วนกับเครื่องประดับเพื่อที่จะให้เข้ากับยุคเทรนเนาะ
ค่ะ
นี่ผมบอกเลยนะคุณผู้ชม
เข้ากับเทรนในตอนนี้
ผมเองเนี่ยยังเล็งอยู่เลยนะที่
ใช่
ค่ะ
เป็นข้อมือเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้กระแสฮิตมากๆนะครับในการเป็นข้อมือ
ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็มีเรียกว่าล็อกเก็ตใช่ไหมที่ใส่เครื่องรางของขลังนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือจะดูเขาจะดูกันตั้งแต่ในเรื่องของหินที่เอามาใช้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นหินอะไรแล้วก็ส่งเสริมด้านไหน
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้สอดคล้องกับในด้านของ วัตถุมงคล
ใช่
ใช่
ที่อยู่ในล็อกเก็ตด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ร้านเราก็ ทำออเดอร์เยอะไหมฮะอันนี้
ก็เริ่มทำ ช่วงนี้ไปเปิดตัวที่เมืองทองธานีมานะคะว่าวันที่
ค่ะ
เพิ่งปลดไปเมื่อวานนี้เองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับผลตอบรับดีไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามก็ดีน้องๆนี่จะบอกว่าทำไมพี่ทำมาน้อยนิดเดียวเพราะว่า
อืม
วางแป๊บเดียวก็หมดเลย
อ
ใช่เพราะอันนี้ผืมว่า
ม
ค่ะ
คนนิยมมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ช่องทางออนไลน์ล่ะครับ
ช่องทางออนไลน์เรามีด้วยกันถึง 5 ช่องทางนะคะ
ค่ะ
อา
ว่าทุกหน้าเพจเลยก็มีตั้งแต่เว็บไซต์ก็
อืม
www.puchaya.com
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ Facebook เนี่ยเรามีด้วยกันถึง 2 เพจนะคะก็คือ
ค่ะ
www.puchaya.give แล้วก็ puchaya.thai ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ LINE ID เราก็มีนะคะก็จะเป็นเจี๊ยบสยามอาร์ต
ครับ
ค่ะ
999
อืม
แล้วก็ Instagram ก็ภูชยาเจี๊ยบค่ะ
อ
ครับผมือะอย่างน้องโดนัทครับเป็นไงชอบอะไรยังไงบ้าง
ม ชอบมากเนี่ยดิฉันกำลังเลงอยู่เลยค่ะ อยากจะได้สักหนึ่งชิ้นเพราะว่ามีการออกแบบที่ทันสมัยนะคุณเพราะว่าสีอะสวยมากแล้วเวลาพอมาใส่ปุ๊บ ต้องสวยมากแน่ๆดิฉันก็เลงอยู่
อันนี้ เป็นหยกแท้นะคะ
อืม
เป็นหยกแท้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นอย่างที่เราใส่ในกรอบอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางอันเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของมหาดไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับชมกันอยู่อะครับเขาอยากจะสั่งทำได้ไหมครับแบบทำเป็นโลโก้หรือทำเป็นสัญลักษณ์กระทรวงทบวงกรมที่จะเอาไปมอบให้ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
อ๋อได้ค่ะณปัจจุบันนะคะพี่เจี๊ยบก็ทำให้ องค์การโทรศัพท์นะคะแล้วก็ไฟฟ้า
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดต่างๆก็จะเป็นงาช้างดำจังหวัดน่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชในส่วนของพระธาตุนครพนมนะคะก็สั่งเข้ามาได้ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
จริงๆ ไม่ต้องเป็นจำนวนเยอะเราก็ทำให้นะคะ
อืม ครับผมก็สามารถติดต่อช่องทางได้ณตอนนี้เองนะครับในร้านของพี่เจี๊ยบเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ณตอนนี้รูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายเนี่ยอะไรยังไงบ้างอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
รูปแบบที่ในจำหน่ายก็จะเป็นลักษณะของพุทธศิลป์ซะส่วนใหญ่
อืม
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นพระพุทธชินราชก็ดีหลวงปู่ทวดก็ดีคือจะเป็นแนวพระพุทธศิลป์นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือ เป็นในหลวงรัชกาลที่5
ค่ะ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่9 นะคะตามหาดไทยครุฑนะคะก็จะเป็นพุทธศิลป์ทั้งหมดเลย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อมือที่เราเริ่มทำก็เป็นพุทธศิลป์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะไม่หนีไปจากนี้
อืมอ่ะเดี๋ยวให้กล้องนะฮะได้จับผลิตภัณฑ์ไล่มาเลยแต่ละอย่างเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบได้อธิบายเพราะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับอ่ะไล่ไปตั้งแต่ด้านริมนี่เลยนะครับที่เป็น
อ่า ค่ะ นี่เลย เริ่มตั้งแต่
พระมหากษัตริย์เนาะใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ฮะด้านนั้นนะครับแล้วก็พระด้วยนะครับอันนี้พี่เจี๊ยบครับเราใช้วัตถุหลักๆก็คือ
ค่ะ หินอ่อน
หินอ่อน
อ
เป็นหัตถกรรมหินอ่อืน
นะฮะ
มค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งพอมาปีนี้นะคะเราก็เริ่มเอาคำว่าอัตลักษณ์แล้วก็คำว่าหัตถกรรมเข้ามารวมกันนะคะอันนี้จะเป็นองค์ใหญ่เนี่ยก็
อืม ครับ อ่า
อ่า
จะเห็นว่าใบโพจะแตกต่างจากทุกๆ
ครับ นี่นะฮะ
อ
นี่องค์ใหญ่เลย
ชิ้น
ืม
ค่ะ
นะครับ
จะแตกต่างจากทุกชิ้น
อันนี้ทำมา อย่างไรบ้างฮะอันนี้
อันนี้เราก็จะใส่ผงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทรายแม่น้ำน่าน
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ผงดอกปีบนะคะ
อื
อืม
เข้าไปด้วยแล้ว
ม
โหเป็นอัตลักษณ์ของพิษณุโลกเลยนะ
ก็รวมในส่วนของ หินอ่อน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ พิเศษความพิเศษของการที่เราใส่ทรายแม่น้ำค่ะถ้าเราโดนแสงเนี่ยท่าน จะมีเกล็ดแวววาว
เกรด
ค่ะอ่
ของสีทอง
อา
าใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะคราวนี้คุณผู้ชมที่รับชมอยู่และสนใจ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะมาสั่งสินค้านะครับ บอกช่องทางติดต่อหน่อยครับ
ช่องทางติดต่อก็ตรงนี้ก็มี ID Line นะคะส่วนตัวนะคะ
ครับที่บอกไปสักครู่ ขอย้ำอีกทีหนึ่งเลยกันนะครับ
ค่ะก็ www.puchaya.com นะคะ
ครับ
www.facebook
ครับ ครับ
/puchaya.gift นะคะแล้วก็ /puchaya.thai
ครับผม
นะคะแล้วก็ Line ID ก็เจี๊ยบภูชยาเจี๊ยบสยามอาร์ต999เป็น
ค่ะ
ครับผม
ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทราบว่าแต่ละชิ้นเนี่ยขั้นตอนกระบวนการทำเนี่ยละเอียดมากๆ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอยากให้เล่าคร่าวๆสักชิ้น2ชิ้นครับว่าเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นและถ้าเกิดสมมติไปติดต่อถ้าเกิดซื้อขายอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
และเห็นว่าราคาเนี่ยคุณจะแบบอยากจะจ่ายเลยเพราะว่าขั้นตอนไม่ใช่ง่ายๆกว่าจะได้มาครับ
อ่า
ค่ะเอาตั้งแต่ชิ้นแรกดีกว่านะคะเพราะว่าชิ้นแรกก็
ครับครับ
ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะก็จะเริ่มจากองค์พระพุทธราชที่เป็น original ของเราก็
ครับ
ค่ะ
คือเป็นหินอ่อนนะคะ
อ
เรามีขบวนืการทำทั้งหมด13ขั้นตอนนะ
ม
อืม
คะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การปั้นนะคะการทำพิมพ์นะคะการบดหินนะคะแล้วก็การหล่อแล้วก็
ค่ะ
การติดทองก่อนติดทองก็ต้องมาพ่นสีเพื่อที่จะให้องค์พระท่านเนียนด้วยค่ะ
ค่ะ อื
อืม
รวมทั้งหมดแล้วมาใส่กรอบมี13ขั้นตอน
ม ค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่อันเนี้ยครับใช้เวลาในการทำนานขนาดไหน
ถ้าต่อ1ชิ้นนะคะ1ชิ้นเนี่ยก็
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยพี่เจี๊ยบสามารถทำ10ชิ้น
อื
อืม
แต่อันนี้มันอยู่ที่ความเชี่ยว
ม ค่ะ
ชาญของแต่ละคน ไม่ได้10ชิ้นคือ10ชิ้นไม่ใช่ว่าเป็นพร้อมหมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
10ชิ้นนี่คือแค่หล่อ10ชิ้น
อืม
อืม
แค่หล่อแล้วก็ไอ้นี่แค่นั้น
ครับ
ค่ะ
เอง
แต่ในการเก็บรายละเอียดอย่างอื่นน่ะก็ต้องใช้เวลาอีกอย่างการปิดทองหรือการใส่กรอบลงกรอบอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ใช่ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืมครับผม
แล้วองค์พระพิฆเนศที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าค่ะแตกต่างกันยังไงคะวิธีการทำองค์พระพิฆเนศกับวิธีการทำหินอ่อนตัวนี้
องค์พระพิฆเนศที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นเหล็กน้ำพีค่ะเหล็กน้ำพีก็นำมาจากที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาจับตัวกับโพลิเมอร์อันนั้นจะไม่มีการถอดหินก็คือไม่มีแตกต่างกันค่ะสมมติของเราเนี่ยจะมีวิธีเอาวิธีกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการถอดหินเพื่อที่จะให้เห็นหินอ่อนด้านในแต่องค์พระพิฆเนศนี่ไม่ได้ใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
การถอดหินค่ะ
ครับผมแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมออร์เดอร์มาครับต้องใช้ระยะเวลาในการทำรวมถึงจัดส่งเนี่ยประมาณเท่าไรครับ
อืม
ก็ถ้ามีสต็อกอยู่แล้วก็จัดส่งได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้า
ครับผม
ไม่มีสต็อกก็ใช้เวลาสัก7วันค่ะ
7
7
ค่ะ
วันอย่างที่ผมบอกว่าอย่างโลโก้
วัน ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นโลโก้กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับเกิด
ค่ะ
ค่ะ
สั่งมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ7วัน1อาทิตย์ ในการจัดทำใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของพิมพ์อยู่แล้วอะค่ะก็ 7วันนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าทำใหม่เนี่ยระยะเวลาในการปั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลาถึง15วันถึงจะเป็นชิ้นหนึ่ง
5 วันค่ะ
ก็1เดือนนะ
อ
ครับผม
ื
1 เดือน
ม
อืม1 เดือน
แล้วก็มาในรายการนี้พี่เจี๊ยบก็ มาทำโปรโมชั่นให้ด้วยสำ
อาครับ
นี่ค่ะ
หรับคนที่ชมรายการอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
คะเราก็จะมีทั้งหมด20ท่าน
ผม
20 ท่าน
เป็นกล่องสุ่มแล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะคะปกติเนี่ยราคาชิ้นนี้นะคะหน้าเพจนะคะถ้าเป็นขนาด8x10เนี่ยจะอยู่ที่990 บาท
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ชิ้นนี้จะอยู่ที่590นะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็ซื้อ1แถม1
โอ
โอ
ซื้อชิ้น้นี้แถมชิ้นนี้ค่ะ
้
ค่ะ
ครับผมนะท่านผู้ชมที่สนใจ
ในราคาที่ 990 บาท
อ
ครับผม
นะคะ
ืม
20ท่านเท่านั้น
20ท่าน
20
ค่ะ
เท่านั้นแต่ว่า
ท่านที่สนใจ
ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ
ว่าจะเอาแบบไหนอะไร
ค่ะ
ว่าจะ
อ่
ยังไง
เอาแบบไหนอย่างไร
า
ครับผม
ค่ะ
คนที่สนใจ20 ท่านติดต่อช่องทางไหนครับ
ค่ะ
ค่ะเส้นทางก็ถ้าเอาให้ เคลียร์นะคะแล้วก็ติดต่อชัดเจนก็ที่ Line ID นะคะเจี๊ยบภูชยา
อ่า
เจี๊ยบภูชยา999ก็
ค่ะ
JEABSIAMART แล้วก็93ตัวค่ะ
ครับผม
อ่า
ติดต่อ LINE มาเลยนะครับ
หรือว่าเบอร์โทรเนาะ
20 ท่านเท่านั้นเบอร์โทรศัพท์ดีกว่า
อ่าเบอร์โทร
เบอร์โทรก็ 0801169928 ค่ะ
ครับผม จำกัด 20 ท่านเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดบอกมาจากดูจากรายการห้องนั่งเล่านะฮะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของ
ได้ไปเลย ใช่
ค่ะ
ขวัญด้วยนะคะถ้าเจอที่เมืองทองธานีราคานี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะพิเศษจริงๆนะคะซื้อ
ครับผม
ค่ะ
1แถม1ที่นี่ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบเป็นอย่างมากเลยนะครับที่นำผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคะ
ค่รับคุณผู้ชมเองนะครับถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์อะไรนะฮะที่มีความน่าสนใจนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ครับเพื่อใช้ช่องทางนี้ครับเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์เราพร้อมครับเราเป็นหน่วยงานภาครัฐที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะฮะและย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นอย่างวันนี้พี่เจี๊ยบมาเก็บค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่าย
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เลยค่ะต้องขอขอบคุณทางรายการด้วยนะคะ
ใช่ครับทาง
ค่ะ
NBT ของเรานะ NBT ของเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางสนับสนุนทุกท่านนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจไปพร้อมกันให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ